อันนี้นะคะวิธีการเริ่มต้นการขุดขุดบ่อ
มันไหลลงมาถึงข้างล่าง
เลี้ยงกบนะคะ
ข้างล่าง
หรือขุดสระที่เราจะใช้กบลงนะคะ
ไหลออกเมื่อไหร่ก็พอ
นี่นะคะวิธีการเนาะ นะคะ คราวนี้มันจะอยู่มันอยู่ที่ว่าวิธีการขุดเนี่ยก็คือว่า ท่านลูกค้าท่านใด น้อยนะคะ ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้คือว่า
อันนี้คือฟาร์มใหญ่ของเรา
ใช่ค่ะฟาร์มใหญ่เนาะแต่เป็นวิธีการใช้วิธีการเดียวกันนะคะ คือ นี่นะคะ อันนี้วิธีการเริ่มแรกเลยนะคะเขาเรียกว่ายกล่องเนาะ ถ้าเป็นคนไทยแต่ที่นี่ไม่ทราบอะค่ะ
คันคู่
ยกคู่
ยกคู่
<laughs> ยกคู่
ขึ้นคู่ขึ้นคู่
คุณใคร โอ้พวกกวางคนบอกเขานะ
เออรอดกว้างก็ดิ
ไม่ต้องกว้างมาก
เนี่ยมันกวางคนที่เนี่ย
นี่นะคะ
เมียเท้าคุณอ่ะ
เจ็บสาว
ไก่วะดิ ยับไปอีกก็ได้
ตายที่
ฟาร์มไหนฟาร์มไหนนะคะ ฟาร์มไหนที่ เจ้าของฟาร์มแข็งแรงก็ไม่ต้องใช้คนงานนะคะ
กวางคนปะ ทางนั้นเขายับเขาอีกก็ได้
แต่ที่นี่เจ้าของฟาร์มรูปหล่อนะคะ
ได้ออกกำลังกาย
รูปหล่อแล้วก็ ไม่อยากทำเองนะคะ ก็เลยใช้พี่ๆมาช่วยนะคะ
อืม
พี่ๆเขาไม่อยากเห็นหน้าค่ะมันหล่อมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
เออหมดแดงใส่กันคอยจะย่องไปว่า
บ้าน ผู้ใดมาก็บอกว่าผู้ร้อยนี่เด้
แน่ ย่อหางไงวะขี่จ้าก็ดี
นี่นะคะนี่นะคะ ไม่ได้ยากเลยนะสำหรับการขุด้
หน้าตาโตก็ได้ธรรมดาโอ
เออแมนอยากเอาไปเป็นดาราน้ำดู
บ่อเลี้ยง ดูนะคะนี่ค่ะ
ไปบ่
เป็นตลกซะ
นี่นะคะ
ว่าเป็นตลก
คือสิ
นี่ค่ะอันนี้อันนี้
คือสิว่าพากันหยุดว่าว่ากับผู้จัดการจอยอะ
วิธีแรกนะคะ
โอ้ย
ตลกกับอกหักกันเนาะ
นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่
ยามัน
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนั้นนะ
นะคะขุดแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ให้เป็นตลกซะเป็นเพลงก็ก็เป็นเพลงกับเพลงร้องซะ
พระเอกอ่าพระเอกแรกยังหาไม่ได้เลยค่ะจะหาพระเอกรองได้ไงคะ
ปวดเพลงแรกอะ
อันนั้นตลกตลกอกหักดอกอัน
วันนั้นพุ่น แม่พอจะเป็น ทะร้องดอก
โจรนี่ชุดนางเอกชุดยังไปมาพี่มาแถมเนี่ย
เออ
ว่ามันเหมาะมากเลยนะคุณเอก
หาแต่แนวติดคุกนะเจ้า
ถ้าจะให้ดีนะ ขุดตรงนี้ขุดหลุมแบบว่า แล้วก็พยางรองหลุมลึกๆอ่ะ ไว้ไว้ ไว้เอาน้ำ
โอ้หมดแดงซ้ายดิเดี๋ยวนี้
นะคะ
รถคงรถผักนะปุ๋ย
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ยอด
ปุ๋ยชั้นยอดเลย
นะคะวิธีการต่อไปสำหรับการขุดบ่อนะคะนี่ขุดสระเนาะเสร็จแล้วเอ่อเดี๋ยวก็เราจะรอ
แล้วก็มีไอ้ไอ้ไดโว่ตัวหนึ่งสูบลงไป
เอาพยางลงนะคะเดี๋ยวถึงวิธีการเอาพยางลงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ก็ดูเขาเรียกยกล่องแล้วก็ขุดสระไปก่อนนะคะ
เอกเจ้าเลี้ยงหมดแดงซ้ายไปบ่ อืม